บขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ
ขอบคุณ
ที่ให้กำลังใจซุ้มท่าทรายของเราด้วยดีตลอดมาครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ทีมงานเราก็กันเองนะคะ ต้องขอบพระคุณพี่ FC ใจดีนะคะ ที่ส่ง
สวัสดีครับ ก็สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับผม มี FC ใจดีนะครับผม อยากจะเลี้ยงอาหารนะครับที่ควานนะครับซุ้มท่าทรายนะครับผมก็ วันนี้ก็จะมี ขนมจีนนะครับผมน้ำยาไก่นะครับแล้วก็ ผัดพริกแกงนะครับเนี่ยครับขนมจีนครับผม
น้ำยาตัวนั้น
ครับน้ำยา
นี่ขนมจีนนี่ขนมจีน
น้ำยาไก่นะครับผมนี่นะครับ
ยาตีนไก่
ก็ เนี่ยครับข้าวนะครับผมแล้วก็เป็นขนมจีนนะครับก็ ค่าอาหารวันนี้นะครับผมก็ อยู่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็ 2,000 คะแนนนะครับ 2,000 คะแนน แล้วก็เราจะมอบเข้ากองทุนนะครับผม อาหารของควานอาหารของช้างนะครับ 5,000 คะแนนนะครับผม 5,000 คะแนนมอบให้หัวหน้านะครับผมเพื่อเอาไปจับจ่ายใช้สอยนะครับเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องอาหารของควานอีกนะครับผม ก็แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะ เอาไว้นะครับ ให้ควานนะครับไว้เติมน้ำมันนะครับแล้วก็ดำรงชีพนะครับผม เพื่อเวลาไปหาไม้หาอาหารนะครับอย่างอื่นนอกจาก สับปะรดแล้วก็หญ้านะครับผม ก็ไว้เป็นค่าดำรงชีพนะครับผมอีกคนละ 1,000 คะแนนนะครับ13 เชือกนะครับผม13 เชือกนะครับแม่ๆนะครับเดี๋ยวเราจะให้ ตัวแทนนะครับ มอบให้กับควานนะครับ ว่าเป็นเชือกไหนกันบ้างนะครับผมเนาะใครจะเป็นตัวแทนครับมอบ ครับควานโต้งดีกว่าครับ ควานโต้งมอบให้
จะได้ไหนบอกผม
ก็มอบให้ หัวหน้าก่อนนะครับผม 5,000 คะแนน
กองทุน
กองทุนนะครับ
นี่คือกองทุนนะครับ
นี้กองทุนนะคะ 5,000 คะแนนนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ให้ควานเลยครับ
ให้ควานนี้ก็
ควาน
เดี๋ยวให้หัวหน้าเป็นคนมอบให้ควาน
ครับเดี๋ยวให้หัวหน้ามอบครับหัวหน้ามอบนะครับเชือกแรก
ข้างหน้าเลยครับ
เชือกแรกไปด้านหน้าเลยครับ
ไปนี่เลย
เชือกแรกพายภูผานะคะ
ครับ
โพเงินครับ
สีดอโพเงินครับ
สีดอโพเงินค่ะ ไปเชือกที่3พายชัยมงคลค่ะ
ได้คำหมื่นครับ
เชือกที่สี่พังคำหมื่นค่ะ เชือกที่ห้า Khunngein ค่ะ
ขันเงินครับ ครับ พ่อใหญ่ครับ
เชือกหก
พ่อใหญ่นี่ต้องใส่ไม่ได้
เชือกหกพ่อใหญ่ค่ะ
พี่ดาวครับ
เชือกเจ็ดพังพี่ดาวค่ะ
โบวี่ครับ
เชือกแปดโบวี่ค่ะ
สีนวลครับ
เชือกเก้าสีนวลค่ะ
บัวตอง
เชือก10บัวตองค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับแม็กกี้
เชือก11แม็กกี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผม
12 Khunngein ค่ะ
Khunngein ครับ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็
13น้ำแตง
อันนี้ของน้ำแตง
น้ำแตงนะครับ
ครับ
ค่ะ
สำหรับเงินที่เข้ากองทุนนะครับผมจะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วตรงกับ พยายามจะใช้ให้ตรงกับจุดประสงค์ของ FC นะครับคือเราที่ให้เรามาเนี่ยทั้งกับข้าวทั้งอะไรทั้งคะแนนที่ให้เนี่ย ขอบคุณมากครับก็คงไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆครับจากใจครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้ตัวแทนไปขอบคุณ อีกคนนะครับคอนโต้งนะครับช่องพังคำหมื่นนะครับ ครับ คอนโต้ง
ครับผมก็ ปโต้งนะครับผมช่องฟังกำเหมือนก็ขอขอบพระคุณนะครับผมพี่ๆแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับที่
เฮ้ยแจ็ค
เมตตาชาวช้างซุ้มท่าทรายแล้วก็
เอ็นที่ทำมา
ช้างที่ กำลังเจอวิกฤตแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ ทุกท่านนะครับผมอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปครับผม
ฝากให้กำลังใจไอ้พี่ดาวหน่อยนะครับตอนนี้พี่ดาวอยู่โรงพยาบาลนะครับ วานก็ไปดูแลอยู่ที่โรงพยาบาลฝากให้กำลังใจด้วยครับขอบคุณมากครับ
ก็ช้างในทีมงานพังพี่ดาวตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะคะ
ครับ เป็นฝีครับเอาไปรักษาตัวไปผ่าอยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์โรงพยาบาลช้างนะครับผมนะครับเดี๋ยวควานแจ็คมาขอบคุณหน่อยครับควานแจ็ค
ไปป่า
แจ็คไหนเนาะ
นานแล้วเนาะ
บ้านมี
ครับนานแล้วครับที่ก็เดี๋ยวถอดหมวกก่อนครับถอดหมวกก่อนครับ
ครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่มีเมตตาต่อซุ้มท่าทรายของเรานะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันเรื่อยมานะครับรับรวยนะครับผมครับ
ครับ เอาต่อเลยครับควานอ้วนครับ
เอาควันใบตองหน่อยครับ
ครับขอบคุณ FC ครับผมทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผมที่ดูแล ซุ้มท่าทรายเรามาตลอดครับผมขอให้ โชคลาภวาสนาใหญ่ๆเหมือนช้างนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ก็ ขอขอบพระคุณนะครับพี่ FC ใจดีนะครับที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับผมได้เลี้ยงอาหารนะครับได้ให้ควานนะครับดำรงชีพนะครับในช่วงวิกฤตโควิดนะครับผมต้องขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอให้พี่
ผู้ใหญ่สัน
FC นะครับเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับอยู่เย็นเป็นสุขบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ โชคหมานนะครับใหญ่ๆเหมือนช้างนะครับขอบพระคุณมากๆครับผม ก็ต่อไปนะครับ
เดี๋ยวครับ ให้ คนนี้ครับผมเพราะว่า คนนี้ครับผมไม่ค่อยได้ออกกล้องครับผม
ขอบพระคุณ
บอก
ครับแล้วขอบอกพี่ที่ตรงนี้เดี๋ยว ให้ความพี่ FC หน่อยครับผมพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อายนะครับอายนะครับผม
เดี๋ยวเราก็จะทาน
ต่อไปนะครับเราก็จะมาทานนะครับขนมจีนกันนะครับผมแล้วก็ข้าวนะครับ เนาะ นะครับก็ขนมจีนน้ำยาไก่นะครับมา
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับ
เนี่ย
ทานขนมจีนเลยครับ
นะครับ
เอา
ขอบคุณนะ
ขอบพระคุณหน่อยครับผม
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจซุ้มท่าทรายของเราด้วยดีตลอดมาครับ
ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ทีมงานเราก็กันเองนะคะต้องขอบพระคุณพี่ FC ใจดีนะคะที่ส่งคะแนนมาให้กับซุ้มท่าทรายทั้งหมด 20,000 คะแนนนะคะโดยแบ่งเป็นค่าอาหาร 2,000 คะแนนนะคะแล้วก็แบ่งเข้าซุ้มท่าทราย 5,000 คะแนนนะคะแล้วก็แบ่งให้ควานอีก13เชือกนะคะเชือกละ 1,000 เป็น 13,000 ครบ 20,000 คะแนนพอดีเลยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะเดี๋ยวต่อไปเราก็ทานกันเลยเนาะ
ครับ
นี่เรามันบ่ย่อยง่ายเลย
นี่นะคะ นี่ค่ะ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะ วันนั้นนะคะวันนั้นเราเอาต้มปลามาแล้วเราไม่ได้ใส่ถุงคือหกไปเลยค่ะ
เดี๋ยว
โอ้ นะคะตะกร้าจานก็มีนะคะตะกร้าถ้วยเอามาพร้อมเลยค่ะโอ้ รับลองแกะดูสิ ขนมจีนมีผักด้วยนะคะมี นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะให้ควานของเราได้ทานกันนะคะขนมจีนต้องขอบพระคุณพี่
ครับ
FC นะคะที่ไม่ประสงค์ออกนามที่ช่วยเหลือทีมงานช้างของพวกเราตลอดมานะคะขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้พี่เจริญรุ่งเรืองนึกคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ